ที่หนึ่ง พระรามบวงนะโยนระเบิดนะเออโยนระเบิดตายหาหมดเลยเนี่ย โยนระเบิดเอาตีไหลมา อองามธรรมดาสกัดไป ตั้งมาตั้งมาทางบวงมือสิบสองไม่เข้าอ๋อเป็นไงพระรามธรรมดาสิบห้าคะแนนพระรามเบอร์สี่เออประกาศไปแล้วเต็มเออเราเต็มเราบอกเต็มครับนี่ นี่เรารู้ทันทีเต็มแล้วเราติ๊กว่าเต็มนะเออเราติ๊กว่าเต็มนะ โยนระเบิดเหรออ้าวโยนระเบิดโยนระเบิดก็ตายหากันหมดแต่มึงอ้าวตา โยนอ่าไม่เข้า ตีไหลตีเข้าไปแล้วไหลหมายเลขห้าหัวหน้าครับคะแนนตอนนี้ เกือบจะยี่สิบแล้วเกือบจะครึ่งแรกแล้วยังดีอยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวมีรัว ยี่สิบนาทีผ่านพอดีพระรามใส่ปอกมาข้างบวกสิบสองพระรามโดนแล้วมึงไม่เข้าเออแหม่ ข้างบวกมือเบอร์หกสิบสองคะแนนจัดไปนี่ตั้งไม้ที หัวไป ตั้งมา พระรามใส่บวกเรียบร้อยไหมเออ ข้างบวกมือเต็มไหม นะครั้งสุดท้าย อ่าวันที่หกวัดกระโจมทองนะมีตะกร้อครับ ทำบุญให้นักกีฬาที่ล่วงลับไปแล้ว รวมทั้งกรรมการด้วยนะครับ ม้าบวกหมายเลขหกสิบห้าคะแนนวันที่หกใครอยากไปเที่ยวไปครับซอยจรัญสิบสาม
บัตรสีเขียวยังจำหน่ายอยู่นะครับยังไม่ได้นับนะครับ
ยังครับยี่สิบห้าทีม้าบวกหมายเลขหก
คะแนนสามคณะที่เกิดผ่านไปนะครับผ่านไป
เต็มนะเออม้าบวก
สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองแต้ม
พระรามบวกครับพระรามบวกสี่ยี่สิบคะแนนพระรามบวกเบอร์หก
และบวกคณะไปประมาณเจ็ดร้อยกว่า
พระรามบวก ยี่สิบคะแนนครั้งที่สองฝีมือโอ้โห
นะครับ นะครับบวกไปเจ็ดร้อยหรือแปดร้อยครับคณะวราภรณ์นี่
พระรามบวก ลูกที่สองลูกที่สามเลยพระรามบวกลูกที่สามนิดเดียวพระรามบวกเข้าไปสองลูกซ้อนเลยพระรามบวกเหมือนกันเรียบร้อยพระรามบวกหมายเลขสองพระรามกันใช่ไหม เออ คะแนนห้าหนึ่งหนึ่งคะแนนห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่งครับห้าหนึ่งหนึ่ง
เออ
บวงครับห้าหนึ่งยี่สิบคะแนน
พระรามบวกอ่ะพระรามบวกหมายเลข
อ้าวห้าหนึ่งหนึ่งครับ
เต็มแล้วบวกยี่สิบคะแนนสองคนเต็มไปแล้วสองคนก็ร้อยยี่สิบ
ห้าหกสามคะแนนขณะนี้
ไหลหมายเลขสี่ เออโอ้ยังไม่เต็มไหลเบอร์สี่เบอร์สี่
เจ็ดสี่ ห้าเจ็ดห้าครับ
เออเบอร์ ไหลออฟสิบสองคะแนน
ห้าแปดเจ็ด
ไหลออฟเต็มพระรามบวกออฟอีกยี่สิบพระรามบวกออฟครั้งที่สอง
หก
เออ
หก ศูนย์เจ็ด ออฟเหลืออีกลูกหนึ่งครับหกศูนย์เจ็ด เบอร์หกก็เหลืออีกลูกหนึ่งครับหกศูนย์เจ็ด หกคะแนนขณะนี้หกศูนย์เจ็ดบัตรสีขาวเลือกซื้อเลือกหาสองครับบัตรสีเขียวรวมคะแนนเลยครับ
สู้ พระรามบวกลูกนี้เกมพระรามบวกบัตรนับสามสีเขียว